สวัสดีผู้ใช้งานเครื่อง Space Air FO ทุกท่านนะคะ ถัดจากนี้ไปนะคะจะเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ รวมถึงแนะนำอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่มีมาพร้อมกับเครื่อง Space Air FO นะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานนะคะ สามารถที่จะรับชมคลิปนี้แล้วก็ทำความเข้าใจทำความรู้จักกับเครื่อง Space Air FO ไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ ให้เราเริ่มต้นในการแกะเลยนะคะ วิธีการตรวจสอบอย่างแรกเลยนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีความสงสัยว่าเราจะเลือกซื้ออย่างไรนะคะ ให้ปลอดภัยแล้วก็ได้สินค้าที่เป็นของแท้ 100% นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเลือกไปดูตามคลิปต่างๆ ที่ทางบริษัทนะคะ ได้มีแนะนำกับลูกค้าหรือผู้ใช้งานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดง่าย ๆ เลยนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือให้เราเลือกร้านนะคะที่ขึ้นทะเบียนกับทางบริษัทอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของร้านที่ขึ้นทะเบียนตรวจสอบดูได้อย่างไรนะคะ สามารถที่จะติดตามดูได้นะคะ จากทางเพจของบริษัทนะคะ หรือจะเป็น LINE แอดของบริษัทก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ชั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะเจอตัว bubble นะคะ ที่เป็นแผ่นโฟมรองกันกระแทกนะคะ แล้วก็เป็นคู่มือนะคะ ซึ่งในคู่มือเนี่ยจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่นำไปให้เพื่อนชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถดูเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะพลิกดูนะคะ ข้อมูลต่างๆ คุณสมบัติต่างๆ ข้อมูลจำเพาะต่างๆนะคะ ของตัวเครื่องผ่านคู่มือนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดที่จะอ่านนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของ QR code เนี่ยก็จะเป็นวิธีการในการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นใบสีน้ำเงินฉบับนี้นะคะ ใบนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของใบรับประกันสินค้านะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางบริษัทนะคะก็จะแนะนำเลยนะคะสำหรับผู้ใช้ทุกท่านเมื่อได้รับสินค้ามาแล้วนะคะ ให้ท่านสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่บริเวณในใบนี้นะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นการรับประกันค่ะ ซึ่งวิธีการขั้นตอนเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวิธีการอธิบายถัดจากนี้ไปอีกทีหนึ่งนะคะ และเมื่อเปิดมานะคะในใบรับประกันเนี่ยจะเห็นนะคะจะเป็นช่องให้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ รวมถึงวันเวลาที่เราซื้อแล้วก็ ศูนย์หรือตัวแทนนะคะที่เราซื้อเพื่อที่เวลาที่เกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับตัวแทนหรือศูนย์ดังกล่าวได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่อง Space Air FO นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะหุ้มนะคะตัวถุงพลาสติกมาเรียบร้อยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นะคะ ถัดไปค่ะก็จะมีในส่วนของสายคล้องนะคะ ตรงบริเวณสายนะคะ จะเห็นได้ว่าฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นตัว ดูดสุญญากาศนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกดที่สามารถปรับเลื่อนระดับได้นะคะ ให้เราเนี่ยค่อยๆ ปรับระดับของสายนะคะ เอาให้2ตัวเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็เว้นว่างนะคะ สายฝั่งหนึ่งเอาไว้แบบนี้นะคะ หลังจากทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานะคะนำสายเชือกนะคะที่อยู่บริเวณฝั่งด้านนี้ค่ะ ที่ไม่ได้มีตัวอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ต่อล็อกเข้าไปกับตัวหนีบที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ค่ะ ดูเลยนะคะ ให้เราใช้มือข้างหนึ่งงัดเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ ให้ตึงนะคะ โอเค ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนี้นะคะ ประสิทธิภาพการทำงานของเขาเนี่ยจะอยู่ในรัศมีประมาณ 1 ฟุตนะคะ รอบตัวของเราค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วการทำงานของเขาสามารถทำได้ในระยะไกลมากกว่านี้นะคะ ยิงไปถึง 1 ลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าในส่วนปัจจุบันนี้เนี่ยที่เราจะแนะนำนะคะ เพื่อการป้องกันสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ 1 ไม้บรรทัดหรือว่า 1 ฟุตนั่นเองค่ะ เริ่มต้นการใช้งานนะคะ เมื่อเราคล้องเสร็จเรียบร้อยให้เราตรวจเช็คแบบนี้นะคะ หลายๆท่านค่ะยังสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการในการตรวจเช็คอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือการที่เราเปิดปุ่มเปิดเครื่องก่อนนะคะ โดยเลื่อนสวิตช์ค่ะไปอยู่ที่ฝั่ง on นั่นเองนะคะ เมื่อเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีไฟสีเขียวปรากฏขึ้นนะคะ บริเวณรูปสายฟ้าที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ไฟสีเขียวค่ะจะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ดังนั้นเมื่อมีไฟสีเขียวขึ้นแล้วเนี่ยข้อที่ 1 รู้ได้เลยนะคะ ว่าเครื่องเริ่มต้นในการทำงานแล้วค่ะ อย่างที่2ค่ะในการวัดประสิทธิภาพ หรือว่าดูว่าตัวเครื่องยังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะ ก็คือให้เราเนี่ยนำตัวเครื่องนะคะมาวางไว้ใกล้ๆกับบริเวณผิวอ่อนๆของเรานะคะ แล้วก็สัมผัสถึงลมนะคะ เนื่องจากว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีใบพัดใดๆในตัวเครื่องนะคะ แต่ว่าปริมาณไอออนค่ะ ที่สามารถผลิตได้มากกว่า 20 ล้านไอออนเนี่ยเขาจะมีการปล่อยลมอ่อนๆออกมาด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อเราอังไว้บริเวณผิวอ่อนๆเนี่ยก็จะสัมผัสนะคะถึงลมที่ออกมา ดังนั้นถ้าเกิดมีทั้งเสียงมีทั้งลมนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องมีไฟสีเขียวแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเครื่องทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ เราก็สามารถที่จะมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราจะสวม แล้วก็ไปใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าเดินออกไปนอกสถานที่ต่างๆนะคะ